สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถเช่าปลดระวางมือ2เกรด A by ปานเพชรยนต์ฮะวันนี้นะครับผมนำรถเข้าใหม่รถผู้บริหารปลดระวางมานะฮะ Toyota Camry 2.5 Hybrid ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะฮะท็อปสุดตารางนะฮะป้ายแดงขายอยู่ประมาณ1.8 ล้านนะครับเพชรยนต์หายไปครึ่งหนึ่งและอยู่ประมาณ 900,000 กว่าบาทนะครับคันนี้สวยมากๆได้เป็นสีน้ำตาลปี 21 นะครับผมและได้เป็นสีเทานะมันออกเทาดำออกน้ำตาลนิดนึงนะครับใครที่มองหาอยู่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 20-24.5 กิโลลิตรและได้เป็นสีนี้นะครับดูแลรักษาง่ายสวยๆอีกหนึ่งคันในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกจุดเชื่อมต่อต่างๆจุดหัวน็อตในห้องเครื่องรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลไหมนะครับรวมถึงภายนอกภายในความสะอาดสะอ้านภายนอกมีบุบมีลักยิ้มหรือเปล่าภายในมีกลิ่นเหม็นหรือเปล่านะฮะในคลิปนี้ผมจะพาพี่รับชมชมให้จบอย่าพลาดเลยสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 082 571 3369 add ไลน์ parnpi 1992 ได้เลยนะครับยินดีให้บริการทุกท่านเลย นะฮะนี่คันนี้เป็นตัว Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆได้เป็นออกสีน้ำตาลนิดนึงนะแต่ว่าในเล่มมันจะเขียนเป็นสีเทานะครับแต่ว่าจะออกสีเทาดำออกน้ำตาลอ่อนๆนะฮะสวยๆเลยนะดูจากภายนอกแล้วนะครับไม่มีรอยบุบเลยนะฮะเอามาให้พี่ๆได้รับชมเป็นคนแรกรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆให้ดูภายนอกกันก่อนนะฮะป้ายแดงคันนี้ขายอยู่ประมาณ1.8 ล้าน 1.9 ล้านเลยนะแต่เพชรยนต์นะฮะขายอยู่ที่ 900,000 กว่าบาทครับใครสนใจนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 16,000 เท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะฮะใครที่นะครับเครดิตดีๆเนี่ยใช้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถได้ทันทีนะครับอ่ะสนใจนะครับก็กดไลค์กด Subscribe ไว้นะฮะหรือใครจะเข้ามาดูตัวรถนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าดูคลิปนี้จบนะฮะและชอบตัวรถเนาะลูกค้าส่วนใหญ่ผมนะฮะเขาจะจองออนไลน์มาเพราะว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดกันเขาจะดูคลิปไว้นะครับแล้วก็จองออนไลน์เข้ามานะฮะแล้วก็นัดวันดูรถวันที่ดูรถนะครับลูกค้าชอบตัวรถจัดไฟแนนซ์ตอนเช้ารับรถจัดตอนเย็นแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบคันนี้เรามีคันอื่นให้เลือกลูกค้าสามารถเปลี่ยนคันได้นะครับแล้วก็ในกรณีที่ลูกค้าไม่ชอบเลยเราสามารถทำคืนจองให้ทันทีแค่ยองจองล็อกรถไว้ก่อนเพื่อคันนี้จะได้เป็นสิทธิ์ของคุณลูกค้านะครับมาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันนะฮะเหลี่ยม สันฝากระโปรงหน้านะครับนี่เหลี่ยมเงาๆคมๆเลยไม่บุบไม่ลักยิ้มนะฮะออกแบบแอโรไดนามิกให้ลู่ลมได้ดีขึ้น ไฟหน้านะครับไม่แตกไม่ร้าวเป็นโปรเจคเตอร์เลนมาแล้วนะฮะสวยๆเลยนะครับโลโก้ arm โตโยต้าตรงกลางมีมาให้ พร้อมกับคาดด้วยโครเมียมนะฮะตรงใต้โลโก้ยาวจากไฟหน้านะครับจากฝั่งซ้ายไปถึงฝั่งขวาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะไฟทับทิมขออภัยไฟตัดหมอกให้มาคู่หน้าแล้วนะครับทะเบียน 6961 สวยๆ 1 คันนะฮะสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ในด้านข้างมาให้แบบนี้นะครับคันนี้มี Toyota Safety Sense มาให้ในเรื่องของความปลอดภัยขั้นสูงเนาะมันจะมีเรื่องปลอดภัยของความมาตรฐานมาครับมาตรฐานยกพวก ABS อะไรทั่วไปเนาะแต่คันนี้มีความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense ระบบการออกนอกเลนระบบการแจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะมีมาหมดเลยนะฮะแล้วก็จุดเชื่อมต่อแก้มข้างนิดนึงเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันตัวรถนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับล้อแม็กเป็นสีบรอนซ์นะฮะล้วนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ได้ขนาด 17 นิ้วมานะครับไม่มีมีร่องรอยของการปีนฟุตบาทขึ้นมานิดนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะฮะตกแต่งด้วยโครเมียมนิดหนึ่งฮะให้เป็นในเรื่องของลายเส้นที่สวยมากๆนะครับด้านบนหลังคามีซันรูฟมาให้นะครับกระจกตรงซันรูฟไม่แตกไม่ร้าวนะพี่นะแล้วก็นะครับนี่เห็นไหมดูใกล้ๆกันเลยนะฮะไม่แตกไม่ร้าวหลังคาไม่มีบุบนะครับสวยๆเลยนะครับ ใครมองหาอยู่นะมือเปิดประตูนะครับได้เป็นโครเมียมมารอบคันเป็น smart keyless ด้วยนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูภายในนะฮะเปิดให้ดูภายในฝั่งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปฝั่งนึงภายในนะครับได้เป็นโทนสีเบจนะฮะสลับสีดำนะฮะที่เป็นคอนโซลกลางที่เป็นสีดำนะฮะสีเบจเนี่ยให้อารมณ์ของความหรูหรา luxury นะครับสวยๆเลยนะฮะมองแล้วสะอาดสะอ้านสบายตานะครับผมพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้น paddle shift มีมานะครับ ในเรื่องของเครื่องเสียงเป็นของ JBL นะครับรวมถึงหน้าจอสามารถสัมผัสได้มี Navigator นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้เลยนะครับแอร์ดิจิตอลออโต้คันนี้แยกอุณหภูมิมาให้แล้วซ้ายขวานะสำหรับคันนี้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูมี wireless charger เกียร์ออโต้นะครับมี Eco Mode Normal Mode มี Sport Mode เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าคอนโซลตรงนี้นะฮะกลาง ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบนุ่มๆแบบ bucket seat มาตกแต่งด้วยลายกราฟิกสีเทาอยู่ด้านหน้ามี ambient light นะฮะหรือไฟนะครับที่ตกแต่งมาให้แล้วนะครับมาดูด้านหลังนิดนึงเนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นรถผู้บริหารมานะครับรถผู้บริหารปลดระวางมามันจะมีในเรื่องของโหยสติกเกอร์ยังไม่เอาออกเลยนะครับนี่ นะฮะจะมีในเรื่องของ จอเขาเรียกว่า touch screen นะฮะตัว touch screen มาให้แล้วนะครับกว้างๆนะครับ ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวผมจะพาลองนั่งด้วยนะครับผมอยากจะเป็นสวมเป็นตัวผู้บริหารมาอีกสักวันหนึ่งนะฮะจุดเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับ กระจกด้านหลังก็ไม่แตกไม่ร้าวนะฮะกระจกแท้เดิมนะฮะแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะฮะโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ ฝาท้ายนะฮะเหลี่ยมสันฝาท้ายไม่บุบไม่มีลักยิ้มนะครับไฟท้ายเนี่ย Full LED ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง 2 จุด เซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาถึง 4 จุดด้วยกันคาดเอวด้วยคำว่า Camry ตรงนี้ตรงกลางเห็นไหมเป็นโครเมียมเลยนะฮะสวยๆ เปิดฝาท้ายเข้ามานะครับ รับรองได้เลยนะสำหรับรถ Camry เนี่ยเป็นรถสไตล์ผู้บริหารเนาะปลดระวางมาเนาะนั่นนี้นะฮะได้ในเรื่องของสัมภาระถุงกงถุงกับถุงก๊อฟเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยใส่ได้แน่นอนนะฮะใส่ได้แน่นอนใครชอบตีกอล์ฟนะ แล้วก็พวกยางอะไหล่ชุดแม่แรงชุดเครื่องมืออยู่ครบนะครับแบตเตอรี่นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะแบตเตอรี่เนี่ยปกติแล้วรถทั่วไปมันจะอยู่ด้านหน้าเนาะ <coughs> แต่คันนี้อยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ใต้นี้ เป็นแบตเตอรี่เลยนะครับส่วนแบตเตอรี่ไฮบริดน่ะจะอยู่ตรงผู้โดยสารด้านหลังอยู่ใต้เบาะนะครับอยู่ใต้เบาะนี่ปิดไว้นะครับ ส่วนจุดเชื่อมต่อด้านท้ายนะฮะไม่มีอ้าออกแบบนี้เลยนะครับเหลี่ยมสันคมนะฮะนี่สวยๆไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะมือเปิดโครเมียมแบบนี้นะครับล้อแม็กสวยๆนะเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูด้วย <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> ขออภัย คันนี้นะฮะได้เป็นรถเข้าใหม่นะครับรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเอามาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับในราคานะฮะ 939,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 16,000 เลขไมล์ 120,000 กิโลเป็นตัว Toyota Camry Hybrid Premium เครื่องยนต์ 2.5 คันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 24.5 กิโลลิตรเลยนะฮะนี่สวยๆเลยเดี๋ยวจะพาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเล่นระบบต่างๆภายใน เปิดเข้ามานะฮะฝั่งนี้จะเห็นแผงปรับรถกระจกอยู่ด้านข้างพร้อมกับ memory set นะฮะที่สามารถเซตเบาะให้อยู่จุดที่เราต้องการได้เวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกครั้งนะครับสามารถเซตได้เลยนะ <coughs> นี่นะครับ สตาร์ทนะฮะก็เป็น push start มาให้แล้วสำหรับคันนี้นะฮะขออนุญาตลดเสียงก่อนนี่ เราสามารถลดในพวงมาลัยได้เลยนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ อ่ะนะฮะหน้าจอ MID ออกแบบสวยมากๆมีพวกจอมอนิเตอร์มาให้นะฮะบ่งบอกถึงข้อมูลต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันเลขไมล์องศาอุณหภูมินะครับ trip A trip B นะฮะมีหมดเลยนะสำหรับคันนี้นะครับการใช้งานของ Camry Hybrid นะฮะเครื่องยนต์ Hybrid เนาะเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่ Hybrid สตาร์ทขึ้นจะไม่มีเสียงคนภายนอกจะไม่รู้นะครับว่าเราสตาร์ทหรือเปล่านะฮะแต่นะฮะเรารู้นะครับเพราะอะไรมีคำว่า ready ที่เป็นสีเขียวขึ้นมานะฮะคำว่า ready นี่คือเครื่องยนต์พร้อมทำงานแต่คำว่า ready ไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่าเครื่องยนต์ยังไม่พร้อมทำงานนะครับอ่ะ เนาะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของพวกเลขไมล์นะครับไอตัวเหลืองๆเนี่ย <coughs> มันเป็น ตัวเตือนลมยางนะครับตัวเตือนลมยางนะยางอ่อนยาง แข็งอย่างเงี้ยครับเป็นจุดตัวเตือนลมยางเท่านั้นนะครับแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำนะฮะ ไม่มีช้ำเลยนะครับ แล้วก็ปุ่ม multifunction สั่งงานด้วยเสียงปรับเพิ่มเสียงเปลี่ยนโหมดต่างๆที่สำคัญคันนี้มีในเรื่องของนะฮะ Adaptive Cruise Control แบบแปรผันแต่ไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะฮะสวยมากๆเลยนะ ครบชุดเลยนะความปลอดภัยเต็มระบบแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะฮะคอนโซลด้านหน้านิ่มๆนะฮะหน้าจอสามารถเชื่อมต่อ Navigator ได้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ในแอปต่างๆแบบนี้นะครับ Mirror Link นะฮะแอปต่างๆ <coughs> ขออภัยนะครับ อ่ะ Mirror Link แอปต่างๆมีมาให้นะครับรวมถึงนะฮะนี่ ขออภัยนะพอดีเสียงผมยังไม่สบายอยู่มีอาการเจ็บคอนะครับ ในเรื่องของ แอร์ แยกอุณหภูมิซ้ายขวามาให้มีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกใช้นะฮะและก็ตรงกลาง Wireless Charger นะครับนี่ Wireless Charger นะฮะชาร์จไร้สายเกียร์ออโต้นะครับมี Electronic หรือที่เรียกว่า Manual Mode บวกลบตรงนี้เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold EV Mode Eco Mode Normal Mode Sport Mode มีแอร์ในเบาะให้ตรงนี้สามารถปรับลดแอร์ในเบาะได้ปิดไปได้ก็ได้นะครับเพราะตอนนี้นะฮะวันนี้อากาศนี่เห็นไหมฮะครึ้มๆเลย ครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนนะครับ ambient light นะครับแล้วก็มีช่องเก็บของคู่มือสำเนาอยู่ครบนะครับพี่อยู่ครบเลยถัดมาด้านบนนะครับกระจกมองหลังได้เป็นตัดแสงอัตโนมัติมาให้แล้วนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของม่านบังแดดนะครับที่เป็น กระจกมาให้เปิดปุ๊บเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของไฟที่ส่องสว่างด้านหน้ามาให้แล้วนะฮะนี่ตัวเนี้ยแม่บ้านชอบแน่นอนนะฮะสลูปนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะม่านตรงนี้เราจะเปิดออกอย่างนี้นะครับแต่สลูปด้านบนเนี่ยเราจะมีปุ่มให้กดตรงนี้นะครับกดเปิดอย่างนี้ได้เลยนะฮะนี่ ง่ายๆนะครับง่ายๆเลยนะปิดก็ปิดง่ายๆครับปิดก็อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้เปิดตรงนี้เปิดฝั่งนี้นะครับปิดฝั่งนี้นะครับผมส่วนใครจะยกรับลมเฉยๆนะฮะกดนี่ปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้กดขึ้นรับลมนะครับเอาลงนะฮะนี่แล้วก็ม่านบังแดดปิดง่ายๆเลยนะฮะสวยๆอีกหนึ่งคันไม่อยากให้พลาดกันเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะผมสูง178มาดูหัวเข่ากันว่าหัวเข่าผมเนี่ยมันจะชนไหมนะฮะ มา เห็นไหมฮะกว้างๆเบาะเนี่ยเดี๋ยวมีขัดให้อยู่นะไม่ได้ขายตามสภาพนะครับขัดสีแน่นอนนะฮะสำหรับตัวเบาะนะฮะด้านหลังนะครับวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับนอกเหนือจากนั้นนะปกติแล้วนะครับเราจะสั่งงานคนข้างหน้าเนาะลดเสียงหน่อยลดแอร์หน่อยนะครับปรับนู่นปรับนี่หน่อย ถึงตอนนี้เราไม่ต้องแล้วนะครับดูเสา A นะฮะนี่เสา A เนี่ยเป็นแบบสีเบจทำให้เป็นทรง luxury มองแล้วสบายตาสะอาดสะอ้านหัวเข่าผมก็ไม่ชนนะฮะจากการที่เราจะสั่งงานด้วยเสียงไปข้างหน้าบอกข้างหน้าปรับลดแอร์ปรับอะไรเรามากดจากตรงนี้ได้เลย นะครับ <coughs> นี่ กดเพิ่มเสียง volume นี่เห็นไหม ได้ยินไหม โอ้โหเสียงดีด้วย JBL นะครับ นี่เห็นไหมฮะ สวยๆเลยเดี๋ยวขอลดเสียงก่อนนะครับ ปรับลดเสียงจากตรงนี้ได้ปรับ tuner หา ในเรื่องของช่องวิทยุได้เลยนะฮะปรับแอร์นะครับนี่แอร์หลังนะอุณหภูมิแอร์นะครับปรับเอนเบาะนะครับปรับเบาะนะฮะที่สำคัญตัวนี้ม่านบังแดดด้านหลังเห็นไหมเดี๋ยวกดเมื่อกี้กดลงกดขึ้น เห็นไหมครับ นะฮะมีมาให้แล้วสะดวกสบายมากๆนะฮะพี่สะดวกสบายมากๆใครได้คันนี้ไปขับบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาสนใจคันนี้โทรมาหาผมได้เลยนะผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า8ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 แอดไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ดูนะมาดูว่านะครับห้องเครื่องสะอาดแค่ไหนนะฮะนี่เครื่องยนต์นะฮะผู้หญิงใช้ได้นะเนื่องจากว่านะครับฝากระโปรงหน้าเนี่ย มันมีในเรื่องของโช้คอัพฝากระโปรงมาให้แล้วแบบนี้เลยนะฮะมีเฉพาะตัว Camry นะฮะรถที่เป็น สไตล์ผู้บริหารแบบนี้ห้องเครื่องนะฮะฝุ่นค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าคันนี้รถแรกเข้ายังไม่ได้ล้างภายนอกยังไม่ได้สปาภายในนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเอามาถ่ายที่รับชมกันนะฮะ ข้อดีของรถแรกเข้าคืออะไรหนึ่งนะครับเรารู้สภาพตอนแรกเข้า นะฮะแล้วเรามาตั้งขายเนี่ยผมมีประวัติให้ดูนี่พี่แรกเข้าไม่ได้ต่างจากตอนรถพวกโซนตั้งขายแบบนี้เลยไม่มีชนหนักมาเรารู้นะครับถ้ารถแรกเข้ามีชนเนี่ยเราถ่ายวิดีโอให้ดูเลยนะว่ามันชนมาแน่นอนนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 Hybrid นะฮะตัวนี้นะครับประมาณ170 แรงม้ามั้ง77 แรงม้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะขออภัยด้วยนะถ้าผมจำผิดนะฮะน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีรั่วไหลหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่แตกไม่ร้าวนะฮะไม่รั่วซึมนะครับแล้วก็ซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังถ้าเกิดน้อยลงถึง 80% หรือเลย2 ปีมาแล้วผมเปลี่ยนให้เลยนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ โช้คนะฮะขึ้นสุดลงสุดแบบนี้รวมถึงหัวน็อตฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถที่เชื่อมต่อกันเนี่ยไม่มีถูกขันไขขยับแบบนี้เลยนะครับ คานไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะไฟหน้าไฟแท้ไฟเดิมไทยโคอิโตะนะฮะสวยๆคานบนหม้อน้ำไม่บิดเบี้ยวนะฮะมีตัวนี้รองมาด้วยนะครับรับรองนะฮะไม่บิดเบี้ยวแน่นอนไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับไฟแท้ไฟเดิมไทยโคอิโตะนะครับรุ่นนี้ใช้โคอิโตะอยู่นะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมฝากระโปรงหน้าชัดเจนเลยไม่สากมือซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบนะฮะรูระบายความร้อนป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบสักหลาดกันความร้อนก็อยู่นะฮะอยู่ครบเลยนะครับมาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะฮะสวยๆอีกหนึ่งคันไม่อยากให้พลาดกันเลยนะฮะใครพลาดถือว่าพลาดเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับสีนี้นานๆจะเข้ามาทีครับพี่ให้ดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับ เรียงกันเป็นตับสวยๆฮะประกบกัน3แผ่นให้ดูเลยนะฮะแผ่นแรกแผ่นที่2นะฮะแล้วก็ข้างในอีกแผ่นที่3นะฮะเผลอๆ4แผ่นเลยนะเนี่ย3แผ่นนะฮะ3แผ่นนี้ประกบ3แผ่น นะฮะยืนยันได้ว่ารถไม่เคยชนมาแน่นอนนะครับตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำกับกอไม้ตัดต่อตัวถัง เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเรามีเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายนะฮะว่าถ้าเกิดว่าไปตรวจพบเจอชนหนักมาเนี่ยรับซื้อคืนแน่นอนนะครับจุดแจ้งเตือนลมยางหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยนะครับ รวมถึงนะฮะนี่ นะฮะ จะให้ดูในเรื่องของคีบ robot นะฮะคีบ robot เนี่ยในเก๋งจะมีทุกคันนะจะเป็นจุดที่ไม่โดนสีเพราะอะไรเนื่องจากว่านะครับเวลาเราชุบสีเนี่ยการชุบสีต่างๆเนี่ยครับตัวรถนะฮะจะมี robot คีบจุดที่ต้องคีบนะฮะมี2จุดคือประตูด้านหลังฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นซ้ายกับขวานะครับจะเป็นจุดคีบเลยนะสำหรับตรงนี้จะไม่มีทางโดนสีแต่ถ้าพี่ๆไปตรวจพบเจอว่ามันโดนสีมาเนี่ยพี่การันตีได้เลยนะว่ารถคันนั้นทำสีมาแล้วเนื่องจากอะไรไม่รู้นะฮะต้องไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะฝาท้ายสวยๆไฟแท้ไฟเดิมเป็นของไทยโคอิโตะ ฮะ ไทยโคอิโตะนะสองฝั่งเลยนะครับไฟแท้ไฟเดิมนะครับ นี่ ไทยโคอิโตะนะฮะใคร <coughs> อยากได้รุ่นนี้ไปขับนะครับคันนี้เลยนะไปขับติดต่อผมมาได้นะครับผมปานเพชรยนต์เนี่ยยินดีให้บริการทุกท่านโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง 082 571 3369 นะฮะนี่เห็นไหมตัวนี้จะเป็นครีบ robot สปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับประกบกัน3แผ่นสวยมากๆนะครับในราคา 939,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 16,000 นะใครที่นะครับสนใจนะฮะดูคลิปจบนะฮะสามารถตัดสินใจจองออนไลน์ได้ทันทีแผ่นเพจเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจดนะฮะรวมถึงนะครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับแบบนี้ประกบกัน3แผ่นแบบนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำกับกอไม้มาแน่นอนนะครับน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ มองหาอยู่นะฮะคันนี้ Toyota Camry 2.5 Hybrid ตัวพรีเมียมตัวท็อปสุดปี 2021 เลขไมล์ 120,000 กิโลในราคานะฮะ 939,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 16,000 บาทสนใจติดต่อผมมาได้เลยผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 082 571 3369 แอดไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะฮะยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จบการนำเสนอแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมแบบนี้ทุกวันเลยนะครับทุกวันเลยนะใครที่มองหารถเข้าใหม่สวยๆนะฮะติดตามกันไว้กด Subscribe กันไว้และต้องขออภัยด้วยนะครับในเรื่องของน้ำเสียงพอดีผมยังไม่ได้หายดีเนาะป่วยมาสักระยะแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้แล้วก็เดี๋ยวแก้ไขให้นะฮะสำหรับเรื่องเสียงใครที่มองหาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ ก็ สามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ